ดูดวงราศีมังกร ชะตาเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา บารมีงูใหญ่ปี 2567 ดวงชะตาจะมีโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถ้วยทองกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีคนคอยประจบประแจงเอาอกเอาใจ โชคชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังใครบางคน เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำบุคคลเช่นนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน ท่านจะได้ค้นพบกับโชคลาภเงินทองตำแหน่งบารมีวาสนาได้พบแต่สิ่งดีๆ ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมาประหยองและได้มองการไกลถึงอนาคต ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตหลับทรัพย์ การที่ท่านได้พบผู้คนเยอะแยะมากมายในโชคชะตาจะทำให้ท่านมีความสุขรื่นเริงสังสรรค์ในโชคชะตาในปีนี้ ปีนี้เกิดความเร่าร้อนร้อนแรงด้วยอำนาจบารมีวาสนาจงควบคุมมันให้ได้ นะครับอย่าเหลิงเด็ดขาดด้วยอำนาจบารมีวาสนาจงบังคมนะครับอยู่กับมันนะครับ ช่วยเหลือนะครับจุนเจือนะครับด้วยอำนาจนะครับ ก็หมายถึงว่าโชคชะตาของท่านควรอย่าหลงไหลในอำนาจและอยู่กับมันให้เป็น นะครับผมใครบางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถือถ้วยทองตำแหน่งทองเข้ามานะครับทำให้ท่านรู้สึกหนักใจพอตัว นะครับผมแต่เป็นเศรษฐีเงินล้านทำไมจะไม่เอา นะครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทำให้ท่านมีความสุขได้เงินทองเข้ามาครับโชคชะตาของชาวราศีมังกรโดดเด่นเป็นอย่างมาก ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับสนับสนุนทางช่องได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ